สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเซลล์กอล์ฟนะครับที่ออโมโตสปอร์ตอีกเช่นเคย นะครับคาวาซากิเพชรบูรณ์นะครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเซลล์กอล์ฟพามาชม KLX สองสามศูนย์ นะครับตัวนี้จะเป็นตัว standard นะครับ standard แต่ว่าล้อเนี่ยมีความพิเศษนะครับก็คือลูกค้าเนี่ย สั่ง อขอบล้อสีดำ นะครับ หน้าหลังเลยนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนยางใหม่ด้วยนะครับตัวนี้เป็นยาง ยางหน้านะครับเบอร์ แปดสิบทับร้อยนะครับดอกยางสูงๆนะครับของ V Moto นะครับหน้าหลัง นะครับ ด้านหลังก็เป็นไซส์นะครับร้อยทับร้อยนะครับ อ่านะครับ ลูกค้าชื่นชอบยางตัวนี้เป็นพิเศษนะครับ แล้วก็มีตัวการ์ดแข้งด้านล่างนะครับการ์ดแข้งตัวนี้นะครับก็เปลี่ยนใหม่แล้ว นะฮะ จับขาจับกระปุกเบรกหลัง นะครับถอดพักเท้า ของคนซ้อนออกนะครับ แล้วก็ท่อนะครับเป็นท่อฟูนะครับ ท่อฟูเต็มใบนะครับ นี่ฮะ นะครับแล้วก็มีบังโคลนหลังนะครับบังโคลนหลังตัวในของ สองสามศูนย์ อาร์ นะครับ อ่าเพื่อที่จะปิดนะครับ ปิดตัวเฟรมตัวนี้นะครับไม่ให้ดินโคลนเข้าไป นะครับไล่มาดูข้างนี้ก็ มีเพิ่มคันเกียร์นะครับของ สองสามศูนย์ อาร์ นะครับหัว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 เกียร์นะครับมันจะพับได้ นะครับไล่ขึ้นมาด้านบนนะครับก็เป็นแฮนด์ โปรเตเปอร์นะครับสีน้ำเงินนะครับค่อนข้างที่จะสวยงาม นี่นะครับแฮนด์แต่ง นะครับเรือนไมล์ก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นี่ครับไฟหน้าติดอยู่นะครับ แอล อี ดี นี่ครับโคมไฟหน้าค่อนข้างสวยงามนะครับไม่ต้องเปลี่ยน ใส่หน้ากากของตัว สองสามศูนย์ อาร์ กันเลยนะครับ อ่ะนะครับคันนี้นะครับลูกค้าก็สั่งแต่งเป็นพิเศษนะครับเตรียมจัดส่ง ให้ลูกค้าภายในวันพรุ่งนี้นะครับ สวยงามมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียง นะครับตอนสตาร์ทดูนะครับ อ่ะกุญแจเปิดอยู่นะครับแล้วก็กดสวิตช์ off run กดสตาร์ท อ่านี่ครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่รอบเดินเบานะครับก็จะมีอาการ ตอนวอร์มเครื่องก็จะเร่งนิดนึงนะครับ นี่ครับเสียงชัดเจนนะครับหนักแน่นนะครับอ่ะแล้วนะครับอีกหนึ่งตัวที่เราไม่ได้รีวิวกันไปก็คือเป็นตัว นี่ครับ จุกล็อกยางนะฮะนี่ฮะ จุกล็อกยางเราใส่ให้เรียบร้อยนะครับหน้าหลังนะครับลูกค้าก็พร้อมที่จะขี่ได้เลยนะครับมีจุกล็อกยางเรียบร้อย อ่าสวยงามมากนะครับคันนี้ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยากได้นะครับก็สอบถามมาที่เพจนะครับคาวาซากิเพชรบูรณ์นะครับหรือว่าจะแอดไลน์เซลล์กอล์ฟมาได้นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเซลล์กอล์ฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวถ้ามีตัวสวยๆนะครับเดี๋ยวเซลล์กอล์ฟจะมารีวิวให้รับชมกันอีกนะครับ สวัสดีครับ